Culture Appropriation การฉกฉวยวัฒนธรรม การฉกฉวยวัฒนธรรมคืออะไร คือความไม่รู้ ความไม่เข้าใจ ความไม่เหมาะสมในการปรับใช้วัฒนธรรม ประเพณี ธรรมเนียมปฏิบัติ หรือแนวความคิดจากสังคมอื่น Culture Appropriation ไม่เหมือนกับ Culture Exchange ตรงที่การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจะมีการทำความเข้าใจถึงความแตกต่าง ก่อนนำเอาความแตกต่างนั้นมาประยุกต์ใช้ในวัฒนธรรมของตนเอง และทำให้เกิดผลดีทั้งสองวัฒนธรรม ยกตัวอย่างเช่น พิธีกรผิวดำผมหยักโศก ต้องทำให้ผมของเธอนั้นเหยียดตรง ทางสถานีต้องการให้ผมตรงเหมือนคนผิวขาว ลักษณะนี้ก็คือ Culture Appropriation นั่นเองค่ะ Blackface และ Racist หลายคนคงเคยได้ยินประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการกดขี่และการเหยียดเชื้อชาติกันมาบ้างแล้ว อย่างในกรณี Blackface และ Racist ก็เป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์นั้นด้วย นอกจากนี้ยังถือเป็นการฉกฉวยวัฒนธรรม ย้อนไปสมัยก่อนมีโชว์ที่ชื่อว่า Minstrel Show นักแสดงคนขาวทาผิวเป็นสีดำ เว้นขอบปาก หรือทาปากแดงไว้หนาๆเหมือนตัวตลก พร้อมแสดงท่าทางต่างๆ พูดง่ายๆก็คือ การนำรูปลักษณ์ของคนผิวดำมาล้อเลียน หรือทำเป็นเรื่องสนุกนั่นเองค่ะ ทรงผมคอนโรและเดดล็อก คนส่วนมากมักเข้าใจว่าทรงผมทั้งสองเป็นทรงเดียวกัน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย ทรงผมคอนโรคือการถักเปียแบบติดหนังศีรษะ มีประวัติศาสตร์มาจากทาสที่โดนจับไป ไม่มีสิทธิ์ขนข้าวของใดๆไป จึงทำให้เกิดการซ่อนเมล็ดพืช ข้าว หรือแม้กระทั่งทองเอาไว้ในผมเปีย ส่วนทรงผมเดดล็อก คือการทำผมให้ขมวดรวบเข้าด้วยกันเป็นก้อนๆ ทำให้ดูเหมือนมีผมเส้นใหญ่ โดยสื่อถึงความกลัวที่มาจากคนผิวดำที่โดนจับตัวไปเป็นทาสนั่นเองค่ะ
วอร์บอนเนต เครื่องประดับศีรษะที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์และมีคุณค่าทางจิตวิญญาณของชนพื้นเมือง ชาวอเมริกันหรืออินเดียแดง ในอดีต ชาวพื้นเมืองมักจะสวมใส่ตอนออกรบ หรือแม้แต่ในปัจจุบันก็จะใส่แค่ตอนมีพิธีสำคัญ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการหยิบวอร์บอนเนตออกมาใส่เล่น จึงมักมีการแสดงความไม่เห็นด้วยเสมอ สิ่งที่หลายคนอาจมองว่าเป็นแฟชั่น แต่หารู้ไม่อาจสร้างความเจ็บปวดให้คนบางกลุ่มไม่น้อย กี่เพ้า เครื่องแต่งกายที่แฝงไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ กี่เพ้าเป็นงานตัดเย็บที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมและความเชื่อของชาวจีนได้เป็นอย่างดี คือการคัดเลือกเฉพาะลายมงคลมาตัดเย็บไว้บนชุดและมีสัญลักษณ์บางอย่างเป็นสัญลักษณ์ต้องห้าม การเกิดประเด็น Culture Appropriation นั้นเกิดจากที่หลายคนนำไปดัดแปลงเป็นแฟชั่นแบบสนุกสนานและนำชุดไปดัดแปลงในทางเซ็กซี่เพื่อถ่ายลงโซเชียล จึงทำให้คนจีนบางส่วนนั้นแสดงความไม่พอใจ
การแต่งตาเพื่อให้ตาเรียวรีเหมือนชาวเอเชีย ซึ่งแท้จริงแล้วการแต่งตาแบบ Fox Eye ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ถ้าไม่มีการใช้มือยกหางตาขึ้นไป เพราะท่านั้นเรียกว่า ตาชิงช่อง ถือเป็นท่าทางการล้อเลียนคนเอเชียในอเมริกา เมื่อคนเอเชียออกมาพูดถึงเทรนด์ของการทำ Fox Eye ก็มีหลายคนให้ความสงสัยว่า คนเอเชียที่มีตาเรียวรีกลับโดนล้อ แต่การแต่งตาอย่าง Fox Eye กลับถือเป็นเรื่องของความสวยงาม การหยิบยืมวัฒนธรรมมาใช้ ไม่สามารถตัดสินได้ว่า ถูก หรือผิดอย่างชัดเจน แต่การหยิบยืมวัฒนธรรมผู้อื่นมาใช้ โดยไม่มีความรู้ความเข้าใจ จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดในวัฒนธรรมต่างๆ รวมถึงทำให้เจ้าของวัฒนธรรมเกิดความไม่พอใจ และเกิดความขัดแย้งขึ้นมาได้ วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์เป็นผู้คิดค้น ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ควรนำมาใช้สืบต่อไป แต่การนำมาใช้อย่างไม่ถูกต้องต่างหากที่ก่อให้เกิดปัญหา กลุ่มของพวกเราจึงขอเป็นผู้นำเสนอเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้คนตระหนักถึงความสำคัญของวัฒนธรรมดั้งเดิม และการยอมรับในความแตกต่าง ซึ่งถือเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ยังช่วยลดความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นได้ บางคนอาจมองว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องจุกจิก แต่เรื่องเหล่านี้ก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งมาแล้ว และก่อให้เกิดความสูญเสียมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Black Lives Matter หรือ Stop Asian Hate และมีเหตุการณ์อื่น ๆ อีกมากมาย